สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกห้าเนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือเจ็ดกับศูนย์ แปดกับสาม เราจับเจ็ดกับแปดให้นะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า แปดเจ็ดสาม หรือเจ็ดสาม เจ็ดแปด ก็ได้ สามแปดศูนย์ ห้าแปดสาม สามเจ็ดเก้า เนาะ สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดห้า สามเจ็ดเก้า เด้อ อะไรอย่างนี้ จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด นะ ต่อไปบ่าย สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด หนึ่งห้าแปด แปดห้าศูนย์ สามหกห้า หกสามแปด หรือหกแปดสามก็ได้เนาะ จับคู่ก็สามหก หกสาม สามห้า ห้าสาม หกแปดแปด หกห้าแปดแปดห้านะ อย่าลืมบ่ายกับเช้าซื้อด้วยกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เช้ากับบ่ายสามกับแปดมาเหมือนกันเนาะ ต่างกันเจ็ดกับศูนย์ ห้ากับหกแค่นั้นเองเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ